นะครับบรรยากาศโรงแรม ก็จะ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับอยู่ห้องคนละคน หนึ่งห้องต่อหนึ่งคน นี่เป็น ถังแดงนี้ใส่ ขยะ ส่วนตะกร้านี้ใส่ผ้าเช็ดตัวหรือ เศษผ้า ที่ต้องการเอาไปให้เขาซักนะครับ ตอนนี้ก็ลองรอกัปปิตันกับเทรนเนอร์ออกมานะครับ กัปปิตันอยู่ห้องนี้ครับ มีห้องเทรนเนอร์ครับ โอเค
ครับสวัสดีครับเมื่อกี้ก็เป็นเสียงของเจ้าตีนะครับบุญเบิกฟ้าววิวัฒนานนท์นะครับพามาที่ห้องกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับนี่ก็เป็นห้องของกัปปิตันนะครับเจ้าจุก็มาตามจากกัปปิตันนะครับไปซ้อมนะครับไปลดน้ำหนัก นี่คือบรรยากาศภายในห้องของกัปปิตันนะครับมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับของประเทศสิงคโปร์นะครับสวยงามนะครับ ก็พักอยู่ที่โรงแรมวันแฟร์เลอร์นะครับ นี่ก็ลงมา ที่ห้องฟิตเนสครับ ก็นวดน้ำมันก่อนนะครับทาน้ำมันนะครับนวดน้ำมันคลายเส้นนะครับ ก่อนที่จะไปวิ่งลู่รีดน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เจ้ากองพิภพนะครับเทรนเนอร์นะครับ ทาน้ำมันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในยิมนะครับภายในฟิตเนสครับ ภายในฟิตเนสนะครับ ที่ออกกำลังกายนะครับของโรงแรมวันแฟร์เลอร์นะครับ ครับเจ้ากัปตันก็วิ่งลู่ก่อนนะครับ ใส่เสื้อคลุมนะครับรีดน้ำหนักแล้วนะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 68 กิโลกรัมครับชกในพิกัด 65.8 นะครับ เป็นรุ่นแบนตัมเวทของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ โดยชิงแชมป์กับ อลาเวอร์ดี รามาซานอฟนะครับของแชมป์นะครับชาวรัสเซียนะครับนี่ก็เป็นการเตะเป้ากับเจ้ากองพิภพเพชรยินดีนะครับเป็นการทวนเชิงครับรีดเหงื่อครับเบาๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำความเป็นอยู่ของเจ้ากัปปิตันนะครับวันนี้นะครับ 19 มกราคมนะครับมาให้กับ FC แฟนคลับได้ชมกันนะครับก่อนชกวันที่ 22 นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ